สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดเจ็ด ในหนังสือเรียนนะคะฟิสิกส์เล่มหนึ่งบทที่สองการเคลื่อนที่แนวตรงนะคะอ่ะเรามาดูกันเลย ข้อหนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าเด็กหญิงคนหนึ่งนอนบนพื้น มองเห็นลูกบอลลูกหนึ่งที่อยู่สูงนะคะที่อยู่สูง เก้าจุดแปด เมตร ตรงนี้เป็นความสูงก็คือระยะทางนั่นเอง เริ่มหล่นพอดีจึงพลิกตัวทันที ถ้าเด็กหญิงใช้เวลาในการพลิกตัว หนึ่งจุดห้า วินาที นะ เด็กหญิงใช้เวลาในการพลิกตัว หนึ่งจุดห้า วินาที ลูกบอลยางจะตกลงมากระทบเด็กหญิงหรือไม่เพราะเหตุใด ทีนี้นักเรียนมาดูสิ่งที่โจทย์ให้มานะ โจทย์ให้แค่ความสูงมา แล้วถามว่าลูกบอลยางตกลงมาเนี่ยจะกระทบโดนเด็กหญิงหรือไม่ โจทย์ถามแบบนี้นั่นหมายความว่า โจทย์อยากรู้เวลาที่ ลูกบอล ยาง ตกถึง พื้นดิน ลูกบอลยางเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ลงมาด้วยความเร็วเริ่มต้นก็คือ u เท่ากับ ศูนย์ เมตรต่อวินาที เด็กหญิงอยู่สูงจากพื้น อ่า เด็กหญิง มองเห็นลูกบอลยางนะคะ อยู่สูงจากพื้นคือ เก้าจุดแปด ลูกบอลยางตกลงมานะ ตกลงมาจากความสูง เก้าจุดแปด แสดงว่าระยะทางเท่ากับลบ เก้าจุดแปด เมตร เป็นลบคือทิศทางพุ่งลงจึงเป็นลบ G นะคะ G มีทิศทางลงจึงเท่ากับลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อ่ะ ตัวนี้นะคะ G เนี่ยมีทิศทางลง มีทิศทางลงนะคะ มีทิศทางลงจึงเป็นเครื่องหมายลบ ทีนี้ย้อนกลับไปทบทวนนิดนึงนะคะ ที่คุณครูเคยบอกว่า U V S A จะเป็น ขึ้นเนี่ย จะเป็นเครื่องหมายบวก แต่ถ้าลงจะเป็นเครื่องหมายลบ ส่วนค่า G จะเท่ากับลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เพราะอะไร เพราะ มีทิศทางลง มีทิศทางลง ในกรณีที่เราคิดทิศทาง ที่ นะคะ จะเป็น บวกเสมอ G จะเป็นลบนะคะ ถ้าเราคิดทิศทางด้วยก็คือเป็นลบ แต่ถ้าคิดแค่ขนาดก็คือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มา ทีนี้เรามาเขียนนะคะ มาเขียน ในการหาก่อนว่าโจทย์ต้องการหาอะไร วิธีทำโจทย์กำหนด โจทย์กำหนดอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง โจทย์กำหนด u เท่ากับ ศูนย์ เมตรต่อวินาที สอง โจทย์ให้ s เท่ากับลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวิ อ่า เมตรนะคะ ไม่ใช่เมตรต่อวินาที s เท่ากับลบ เก้าจุดแปด สาม g มีค่าเท่ากับลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง นะ และ สี่ ก็คือโจทย์ถามหาว่า t เท่ากับกี่วินาที เมื่อตกลงถึงพื้นดิน ทำไมนะคะ ทำไมเราจะต้องไปหา t เหตุผลที่หา t นะคะ เหตุผลที่หา t เหตุผลนะคะ เพราะว่า เด็กหญิง พลิกตัว ใช้เวลา หนึ่งจุดห้า วินาที ถ้า t ที่ลูกบอล t ที่ลูกบอลยางตกถึงพื้นดิน ใช้เวลามากกว่า หนึ่งจุดห้า วินาทีนะ ใช้เวลา หนึ่งจุดห้า วินาที ลูกบอลนะ ลูกบอลไม่ตกกระทบเด็กหญิงคนนี้ ถูกไหมคะ แต่ถ้าเวลาที่เราใช้นะ น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า วินาที คือเด็กหญิงยังพลิกตัวไม่เสร็จเลย ลูกบอลนะคะ ตกกระทบเด็กหญิงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องไปหาเวลานะคะ เราจึงต้องไปหาเวลาที่ลูกบอลตกตกลงมาว่าใช้เวลากี่วินาทีอ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อจากสิ่งที่โจทย์ให้มาข้อหนึ่งถึงข้อสี่ นักเรียนจะสังเกตว่าโจทย์นะคะให้มาเนี่ยมันมี S มีอ่ามีมี U มี S มี G มี T และไม่มีตัวแปรอยู่หนึ่งตัวก็คือไม่มี V ถ้าไม่มี V ให้เราใช้สูตร S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง เพราะเป็นสูตรที่ไม่มี v นั่นเอง ถูกไหมคะ นี่คือเทคนิคเนาะ นี่คือเทคนิคในการที่จะนำสูตรไปใช้ เพราะฉะนั้นเราใช้สูตรก็คือ S เท่ากับ U T บวกหนึ่งส่วนสอง G T ยกกำลังสอง แทนค่า เราก็แทนค่า S เป็นลบนะคะ ลบ เก้าจุดแปด เท่ากับ ศูนย์ คูณ t บวกหนึ่งส่วนสอง ลบ เก้าจุดแปด คูณ t กำลังสอง คือแทนค่าจากสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยค่ะ แล้วก็ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีลบทั้งสองข้าง ถูกไหม นำ นะ นำ ลบ เก้าจุดแปด ไปหารทั้งสองข้าง นำไปหารก็จะได้เป็นลบ เก้าจุดแปด หารลบ เก้าจุดแปด เท่ากับ ศูนย์ หารลบ เก้าจุดแปด บวกหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยลบ เก้าจุดแปด คูณ t กำลังสอง หารด้วยลบ เก้าจุดแปด ซึ่งประโยคนี้นักเรียนดูตรงนี้นะ ดูแค่พจน์นี้ ตรงนี้เป็นศูนย์นะคะ ตรงนี้ตัดเหลือหนึ่ง มาดูแค่ตรงนี้ ตรงนี้นะ สามารถเขียนใหม่ได้เป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง คูณด้วยลบ เก้าจุดแปด t ยกกำลังสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณ เพราะว่าส่วนตรงนี้คือส่วนหนึ่ง คือส่วนหนึ่ง เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ สามารถที่จะตัดได้เลย ตัด ตัด เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเขียนใหม่นะคะ จากบรรทัดนี้เราเขียนใหม่ได้ว่าด้านซ้ายก็จะเป็น หนึ่ง เท่ากับ สอง t ยกกำลังสอง เอ่อ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง t หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง นะคะ หนึ่งส่วนสอง t ยกกำลังสอง ต้องการหา t นะคะ ก็จะได้ สอง เท่ากับ t กำลังสอง ย้ายข้างต้องการหา t ตัวเดียวก็คือ t เท่ากับรากที่สองของสองวินาที รากที่สองของสองก็คือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ วินาที สรุปคืออะไรคะ นี้คืออะไร คือเวลาที่ลูกบอลยางตกถึงพื้น เท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ วินาที นักเรียนคะย้อนกลับไปดูที่เราเขียนไว้ข้างบน ย้อนกลับไปดูที่เราบอกว่าถ้าเราใช้เวลานะ เวลาที่ลูกบอลยางตกถึงพื้น ใช้เวลามากกว่านะ ใช้เวลามากกว่า หนึ่งจุดห้า ลูกบอลยางจะไม่กระทบเด็กหญิง ถูกไหม แต่ถ้าใช้เวลาน้อยกว่า ลูกบอลยางจะกระทบเด็กหญิง แล้วเราใช้เวลาเท่าไหร่ตอนนี้ เราใช้เวลา หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ซึ่ง ซึ่งใช้เวลาน้อยกว่า เวลาที่เด็กหญิง พลิกตัว คือ หนึ่งจุดห้า วินาที เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือสรุปได้ว่า ลูกบอลยางเป็นยังไงคะ ลูกบอลยาง ตกลงมากระทบ เด็กหญิง คนนี้ ถูกไหมคะ ตามที่เราตามที่เราวิเคราะห์ในโจทย์ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปนะคะ ตอบตอนท้ายเลยที่โจทย์ถามนะคะ ว่าลูกบอลยางจะกระทบเด็กหญิงหรือไม่ เราก็สามารถตอบได้ทันทีว่าเด็กหญิง ใช้เวลาในการพลิกตัว หนึ่งจุดห้า วินาที แต่ลูกบอลยาง ตกลงมาถึงพื้น ใช้เวลา หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ วินาที ซึ่งเป็นเวลาที่น้อยกว่าที่เด็กหญิงใช้ในการพลิกตัว ดังนั้น ลูกบอลยาง จะกระทบเด็กหญิงคนนี้ คุณครูอาจจะสอนละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางคนวิเคราะห์ยังไม่เป็นนะ บางคนวิเคราะห์ยังไม่เป็น บางคนยังไม่เข้าใจว่าโจทย์ต้องการให้เราหาเวลาไปเพื่ออะไร แล้วก็สื่อความหมายคืออะไรนะคะ ก็อธิบายให้มันละเอียดนะคะ อธิบายให้มันละเอียด ใครที่ยังไม่เข้าใจก็ศึกษาบ่อยๆแล้วกันนะคะ ก็สำหรับเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดเจ็ด มีอยู่หนึ่งข้อนะคะ ก็คุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนบ่อยๆ เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ